สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เราจะมาอัปเดตกันนะคะ ความรู้สึกคนเรานะคะ เปลี่ยนไปได้ตลอดนะคะ วันนี้ไพ่จะสื่อพลังงานของเขาว่ารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ ในจิตใต้สำนึกของเขานะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้คุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ Queen of Wands นะคะเสน่ห์เหลือล้นเสน่ห์ล้นเหลือนะคะอืม Tower นะคะหนึ่งถ้วยนะคะ Ten of Cups แล้วก็ Three of Cups นะคะสำหรับธาตุราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับตัวคุณนะคะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ ตามหน้าไพ่นะคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ Queen of Wands นี้เป็นที่สุดของ มีเสน่ห์ออร่า มีความมั่นใจนะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดทำให้คนอยากเข้าหานะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ จะมีคนรัก คนเอ็นดูคุณมากเป็นพิเศษนะคะ เสน่ห์ความมั่นใจกล้าคิดกล้าทำ นะคะ คนอื่นที่พบเห็นคุณเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าคุณมีออร่าจังเลยนะคะ มีเสน่ห์ที่อยากจะเข้าหาอยากเข้ามาจีบจังเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ energy ของคุณในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แบบที่ สะเทือนใจเป็นเรื่องสะเทือนใจเลยนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือความคิดความรู้สึกที่อยู่ในโหมดความรู้สึกเดิมๆที่มันไม่ใช่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะบีบให้คุณเจอสถานการณ์นี้ เพื่อที่จะนำพาคุณเปลี่ยนแปลงไปเจอสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่มันมั่นคงกว่านั่นเองนะคะ เพราะอะไร เพราะตามด้วยหนึ่งถ้วยนะคะ มันเป็นการ ที่ตัวคุณเนี่ยกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ทางใจที่มีความรู้สึกดีๆเข้ามานะคะ อาจจะเป็นการเยียวยาตัวเอง เปิดใจให้ตัวเองนะคะ หรือมีคนใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆเข้ามาทำให้คนรู้สึกหัวใจพองโต รู้สึกมีความสุขนะคะ แล้วต่อด้วยสิบถ้วยกับสามถ้วยอีกนะคะ มีแต่ความสุขความสมหวัง เป็นความสุขที่แท้จริงเลยนะคะ ความสุขที่กำลังจะมาในรูปแบบของความสัมพันธ์ ความอบอุ่นนะคะ แล้วก็มีคนรอบข้างที่เข้าใจคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือกลุ่มคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วเนี่ย คุณเป็นตัวของตัวเองที่มากนะคะ มีความสุขจริงๆค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้เฉลิมฉลอง ได้หัวเราะ ได้ใช้ เวลาดีๆ มีช่วงเวลาดีๆ ร่วมกับคนอื่นนั่นเองนะคะ คุณอาจจะเจอคนรักในรูปแบบใหม่ ในการเข้าสังคมก็ได้นะคะ ตามหน้าไพ่นะ เพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปรับให้คุณเปลี่ยน reset ตัวเองใหม่ เพื่อที่จะได้เจอสิ่งใหม่ๆ ที่มันดีกว่านะคะให้รู้ไว้เลยนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะถึงแม้ว่าคุณจะไม่เต็มใจที่อยากให้เกิดนะคะคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่าแน่นอนนะคะ ตามหน้าไพ่ความสุขที่แท้จริงรอคุณอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าคำถามกันเลยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ อืม นะคะ Page of Wands นะคะ ใบแรกเลยอัศวินไม้นะคะ Three of Pentacles นะคะ Wheel of Fortune มีโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ The Moon นะคะ The Fool นะคะ Knight of Wands นะคะ Knight of Swords Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็ King of Pentacles นะคะสำหรับธาตุราศีของเขาคนนี้นะคะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ ชาวราศีมีนค่ะธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุอ่า อ่า มาประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็มีคนเกิดวันพฤหัส มีคนเกิดวันจันทร์มาด้วยนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ชัดเจนมากๆว่าคนคนนี้มีอายุที่น้อยกว่าคุณนะคะ มีอายุน้อยกว่า แล้วก็เป็นคนทางไกล มีระยะห่างนะคะ มีการติดต่อสื่อสารที่ไม่ค่อยราบรื่นนักนะคะ อาจจะเป็นอยู่คนละโซนเวลานะคะ มีความแตกต่าง มีความมีระยะห่างในเรื่องของต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ แต่สำหรับในบางเคสนะคะ อาจจะห่างกันในเรื่องของงาน ความมั่นคงนะคะ ที่ทำให้คุณสองคนต้องต้องอยู่กันคนละที่นะคะ เหมือนไปสร้างเนื้อสร้างตัว หรือตั้งหลักกันคนละที่นั่นเองนะคะ อุปสรรคของความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นเรื่องระยะทางนะ เพราะว่าตัวเขานะมีความรู้สึกที่ เขาคิดมากเรื่องความห่างไกลของคุณและเขานะคะ คิดเยอะต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณและเขานะ่ะ แม้จะอยู่ไกลกันแค่ไหนนะคะ แต่โชคชะตาก็จะพัดพาให้ต้องมาเจอกันนะคะ อืม ถามว่าตัวเขานะรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขามองคุณเป็นคนที่มีความน่ารักสดใส น่าค้นหาจังเลยนะคะ แบบคุณทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น อยากเข้าหา อยากคุย อยากรู้จักให้มากขึ้นนะคะ เวลาเขาอยู่ใกล้คุณเนี่ย เขารู้สึกว่า มันมีแรงบันดาลใจจังเลย มันมี passion นะคะ คุณเข้ามาทำให้ชีวิตเขามันมีรสชาติ มันมีความรู้สึก อยากทำอะไรน่าตื่นเต้น อยากทำนู่นทำนี่ไปหมดเลยนะคะ แล้วมีสามเหรียญมาเนี่ย ซึ่งหมายความว่าตัวเขาไม่ได้มองความสัมพันธ์นี้ ไม่ได้มองคุณเป็นแค่การคุยไปเล่นๆนะคะ แต่ตัวเขามองไปไกลกว่านั้นนะคะ เขามองถึง การจับมือร่วมกัน การสร้างเป้าหมายในชีวิตร่วมกันกับคุณนะคะ การสร้างอะไรบางอย่างด้วยกันกับคุณได้ เขามองว่ามันเป็นทั้งการสร้างความรักดีๆ การสร้างเป้าหมายในชีวิตดีๆร่วมกัน เขามองไปในระยะโน้นเลยนะ ในระยะยาวๆเลยนะ แล้วมีความหนักแน่นมั่นคง แต่แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวเขาก็ มีความสับสนในตัวเองนะคะ คือเหมือน เขารู้สึกว่าความรักของคุณและเขาน่ะ มันมีแรงดึงดูดมาก มาก ๆ แบบที่เขาก็อธิบายไม่ได้ เหมือนสวรรค์สรรสร้างหรือโชคชะตานะจัดให้ต้องมาเจอกันนะคะ ในความรู้สึกของเขาเขาคิดว่าคุณไม่ได้เจอเขามาแบบ คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะที่คุณเข้ามาในชีวิตเขานะคะ ในความรู้สึกของเขานะเขามีความคิดถึงคุณมากๆนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยนะคะ สับสนคิดมาก กลัวความรู้สึกของตัวเอง กลัวผิดหวังนะคะ คือตัวเขานะคะคิดถึงคุณในตอนกลางคืน คิดถึงมากๆนะคะ ยิ่งเวลาอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ คิดถึงใจจะขาดค่ะ แล้วคือเหมือน คุณอาจจะมองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เอ้ย เข้าสังคมเก่งอัธยาศัยดีไม่ใช่เลย เวลาคนคนนี้อยู่คนเดียวนะคะ เขาความคิดเขานะ่ะมันเตลิด มันเตลิดในเรื่องของคุณนะคะเตลิดไปเองเลยค่ะ คิดมากไปเองคิดสารพัดเลย ทั้งคิดถึงแบบบางทีคิดถึงจนร้องไห้เลยนะ มีทั้งความกลัวความไม่มั่นใจนะไหนขอขยาย The Moon หน่อย Nine of Swords หนักไปอีกค่ะ ชัดเจนไปอีกว่าตัวเขาน่ะ คนคนนี้นะคะ เขาโกหกความรู้สึกตัวเองนะคะ ถ้าในบางเคสเขานิ่งๆไปนะ บอกเลยว่าเขาข่มความรู้สึกไว้ เขาโกหกความรู้สึกตัวเองว่าไม่ได้คิดอะไรกับคุณหรอก ไม่ได้คิดถึงหรอก ไม่ได้รักหรอก ทั้งๆไม่ใช่เลยค่ะ ตรงกันข้ามหมดเลย รู้สึกมากใจจะขาด คิดถึงจนร้องไห้นะคะ พอขยายออกมาเป็นเก้าดาบเนี่ยหนักเลยค่ะ นอนไม่หลับ คิดวนคิดซ้ำกลัวทำคุณเสียใจกลัวไม่ดีพอนะคะ ความรักที่เขามีให้คุณนะมันเป็นความรู้สึกรักแล้วเครียด รักแล้วกลัวนะคะ เขาเอาแต่กลัวไปหมดเลยนะคะ เก็บความกลัวไว้ในหัวไม่พูดออกมา ไม่ระบายให้ใครฟัง เลยทำให้เขายิ่งทุกข์ไปอีกนะคะ ตัวเขานะคะ เขากลัวความไม่แน่นอน กลัวความห่างไกลของคุณและเขา กลัวกลัวระยะทางนะคะ อืม มีความคิดมากเหมือนที่บอกตั้งแต่ต้นเลยนะคะ กลัวความห่างไกล กลัวว่าระยะทางนะมันทำให้คุณและเขานะไม่แน่นอน ไม่มั่นคงต่อกันนั่นเองนะคะ คือเอาจริงๆ คนเราถ้ามันไม่มีความรู้สึกที่มากหรือแคร์มากขนาดนี้ก็จะไม่ได้มีความคิดมากนะคะทุกคน คนคนนี้เขาแคร์คนนะคะ คิดถึงมากด้วย แล้วก็รักแบบทั้งรักทั้งกลัวนะคะ ปนๆกันมา ในมุมมองของไพ่ที่ไพ่จะแนะนำนะคะ สองใบนี้นะคะ เมื่อเขามาอยู่ด้วยกันเนี่ย ซึ่งหมายถึงว่าถ้า ถ้าตัวเขานะคะ ถ้าเขารู้สึกว่าถูกกดดัน คนคนนี้จะยิ่งถอยค่ะ ถึงแม้ว่ามีความรู้สึกมากก็ตามนะคะ คือเหมือนตัวเขาเป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วนะ คิดไปเองอยู่แล้ว ถ้ายิ่งรู้สึกว่าโดนกดดันก็ยิ่งถอยห่างนะคะ แต่ถ้าคุณนิ่งนะคะ แล้วก็อ่อนโยนกับเขาให้พื้นที่เขาบ้างนะคะ เขาจะค่อยๆกล้าเปิดเผย แล้วก็สารภาพความในใจให้คุณรู้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตัวเขานะอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอยู่แล้วนะคะ ในใจนะเขามีมีความรู้สึกที่อยากลองอยากเสี่ยงกับความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าในใจเขาลึกๆอ่ะ เขาจะมีความสับสนก็ตามแต่ความรู้สึกที่มีให้คุณมันมากเหลือเกินค่ะ เขาอยากเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่ต้องคิดเยอะด้วย The Fool อยากทำตามใจอยากที่จะเหมือนคิดและรู้สึกยังไงก็ทำไปเลยแบบที่ไม่ต้องมีอะไรมาขวางกั้นระหว่างคุณและเขานะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ มันต้องใช้เวลานะคะ เพราะคนคนนี้เขาเจออะไรมาเยอะมากๆในชีวิต ด้วยเก้าไม้นะคะ ผ่านทั้งความเจ็บปวดผ่านหลายเรื่องราวนะคะ ซึ่งมันทำให้เขาอ่ะมีกำแพง ที่สูงมากๆ คือเขาเป็นคนที่ระวังตัวที่สูงมากๆ มีกำแพงบางๆกั้นไว้ระหว่างความรู้สึกที่อยากจะเข้าหากับระหว่างความรู้สึกในใจของตัวเอง มีความรู้สึกเยอะแต่ก็กลัวในเวลาเดียวกันนะคะ แต่บอกเลยว่าคนคนนี้นะคะเขาคิดถึงคุณมากๆ ย้ำเลยนะคะ คิดถึงโหยหานะคะ อยากคุย อยากพูด อยากเคลียร์ให้ชัดเจนนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ช้าค่ะ ด้วยอัศวินเหรียญนะคะ เป็นคนที่เวลารักใครแล้วเนี่ยเขาจะคิดเป็นขั้นเป็นตอน ไม่อยากรีบนะคะ เพราะว่ากลัวพลาดนะคะ แต่บอกไว้เลยนะคะว่า เขารักคุณค่ะ คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณนะเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองจังเลย มีความมั่นคงในเรื่องของ อ่าจิตใจนะคะ ตัวเขามองว่าเขาสามารถจริงจังกับคุณได้ในระยะยาวๆได้นะคะ ตัวเขาไม่ใช่แค่ความรู้สึกแค่วูบวาบนะคะ ที่เขามาเจอคุณหรือว่าที่เขาไม่ได้บอกคุณก็จริงนะคะ แต่ตามหน้าไพ่เนี่ยสื่อว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้พูดคำหวาน คือเขาพูดคำหวานไม่เก่งนะคะ คนคนนี้เขาเน้นเรื่องการกระทำให้ชัดเจนนะคะ เขาไม่ค่อยแสดงออกนะคะ แต่เขามีความรักความคิดถึงคุณมากๆนะคะ เขาคนนี้นะคะ ช้าแต่เมื่อเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เขาได้ตัดสินใจแล้วเนี่ย เขาจะเป็นความรักหรือเป็นคนรักที่อยู่ได้นานนะคะ ดูแลคุณได้จริงๆนะคะ ไม่ทิ้งไม่ปล่อยกลางทางแน่นอนค่ะ เขาจะจับมือแล้วก็เดินไปกับคุณให้ถึงที่สุดนะคะ ไม่ว่าอุปสรรคอะไรจะเข้ามาก็ตามคนคนนี้จะไม่ปล่อยมือคุณแน่นอนนะคะ ถ้าเขาได้เลือกได้ตัดสินใจแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขากำลังต่อสู้กับความสับสนกับอุปสรรคในระยะทางของคุณและเขานะ่ะ มันมีความห่างไกลกันเนาะ มันเป็นอุปสรรคหลักของความสัมพันธ์นี้เลยนะคะที่ช้าเนี่ย แล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกของเขาด้วย ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปไม่กดดันซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่า King of Pentacles เนี่ย คนคนนี้จะมาเป็นรักที่ support คุณทุกอย่างค่ะ support ทั้งตัวคุณครอบครัวคุณ อยากให้คุณสุขสบาย เขาจะเป็นทุกอย่างให้คุณเลย สายเปย์ด้วยนะคะ แต่ค่อนข้างช้านะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารักคุณมากๆค่ะ เป็นรักที่ไม่หวานไม่พูดเยอะ แต่รักแบบจริงจัง อยากดูแล อยาก support ทุกอย่างเหมือนที่บอกค่ะนะคะ อยากรักให้มันมั่นคง คุณเป็นคนพิเศษนะคะ คิดถึง เขารักเขารักในแบบที่เขารับผิดชอบด้วยนะคะ คนคนนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะรับผิดชอบคุณทุกอย่าง แต่ตอนนี้นะคะมันเป็นความรักที่ยังไม่กล้าพูดนะคะ แต่ไพ่นะพูดแล้ว คนคนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้สารภาพรักกับคุณนะคะ แต่ไพ่เนี่ยบอกแทนแล้วนะคะว่าเขารักคุณจริง ๆนะคะอืมเขารักคุณมากๆนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะมีโชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะห่างกันไปแค่ไหนก็จะต้องวนเวียนกลับมานะคะ วนเวียนกลับมา พูดคุยแล้วก็สานสัมพันธ์กันไปสู่ความสุขนะคะอืมอุปสรรคก็เยอะในเรื่องของระยะทางนั่นเองนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะทุกคนนะคะขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ